ตอนนี้ก็ได้มาคู่หนึ่งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิแหวกตรงกลางเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาทำหัวสนูกันเนาะพี่น้องเนาะจากหวายนะครับ เพื่อให้มาเป็น ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ เป็นหัวหวายนะครับพี่น้อง เฮามี หวายแล้วเนาะ แล้วเฮาก็มาตัดให้เป็น ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ครับหัวแบบนี้ แล้วก็มันก็สิมาเป็นจังซี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม มันเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนี่ย แล้วก็เฮาเฮาค่อย มาบากเด้อพี่น้อง ต้องมาพาพาตรงกลางนะครับพาตรงกลาง นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เอ่อเฮามาร์กเมื่อกี้แล้วก็พานะครับพี่น้องมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเฮาเอาไป สวมใส่ใบนะครับ นี่ครับสองหางใส่ใบสนูนะครับเรากาวหยอด พอกาวหยอดก็ต้องไปตากแดดจักหน่อยเราค่อยมาแต่งหัวนะครับพี่น้อง แล้วบ่รอเบิ่งตอนต่อไปเลยเด้อครับผม เวลาหยอดกาวนี่ก็ต้อง เบิ่งได้พี่น้องว่า ให้ให้ตัวปลายปลายของหัวสนูนี่มันมันมันตรงกันกับ มันตรงกันกับเอ่อกลางเพราะว่าเฮาสิได้เจาะรูเนาะครับเนาะ เดี๋ยวหยอดกาวเสร็จตากแดด เฮาก็สิได้ ออกมาเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องแล้วก็เฮามาเจาะรูแต่งหัวใส่เชือกนะครับขึ้นขั้น ต้องเฮ็ดแบบนี้ถึงสองข้างเด้อพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เฮา ติดกาวตากแดดมาแล้วเนาะครับพี่น้อง มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเฮาค่อยมาแต่งนะครับบัดนี้ แต่งให้มันได้ตาม ตามตามขนาดของใบมันนี่ครับ แล้วก็กระดาษทรายลูบ นะครับเดี๋ยวรอเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาเฮาแต่งเนาะพี่น้องเนาะมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ครับ เอ่อเฮาก็เบิ่งดีๆนะครับ รู้สึกว่าทางทางซ้ายนี่สิสูงกว่านิดนึง เดี๋ยวกระดาษทรายลูบเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับด้านข้าง ด้านข้างก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเฮาเอาหยอด กาวหยอดเพิ่มอีกก็ได้นี่ครับ เดี๋ยวสิแต่งอ่าร่องแต่งร่องเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เจาะหูใส่เชือกขึ้นขั้น นะครับผม เฮามาร์กหัวไว้ก็ดีเด้อพี่น้องเพราะว่า กันมันบ่ตรงนะครับพี่น้องทั้งสอง ทั้งสองด้านนี้เลยครับผมนี่มาร์กไว้ แล้วก็เฮาอาจจะใส่มีดคัตเตอร์ อ่านำร่องก่อนหรือว่าเอาเลื่อยเลยก็ได้แล้วแต่อันสะดวกนะครับผม นี่ครับพี่น้องหลังจากที่ แต่งหัวนะครับเนาะ แซะร่อง แล้วก็มาเจาะรูเห็นบ่พี่น้องนี่ เดี๋ยวผมจะใส่เชือกด้วยครับบัดนี้เจาะรูพยายามเจาะให้มันตรงกับที่เฮาแซะไว้เด้อครับ เพราะว่าการหมุนนี่มันสิบ่บ่ศูนย์กลาง เดี๋ยวผมที่เอาเอาเชือกมาใส่นะครับเนาะเนี่ย แล้วก็คายเกลียวออกขึ้นขั้นนะครับเดี๋ยวรอ เบิ่งตอนต่อไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ ใส่เชือกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มันก็สิออกมาเป็นประมาณนี้ครับผมนี่ครับ การเฮ็ดหัวสนูนี่ก็ก็บ่ยากปานใดนะครับพี่น้องแต่ว่าก็ ก็บ่ง่ายนะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องมีหวาย แล้วก็ เฮาต้องเฮ็ดเป็น เป็นรูปแบบกลมๆจักหน่อยเนาะครับพี่น้องนี่จะเป็นกลมๆ นะครับ แล้วก็เฮาก็ต้อง mark mark ตำแหน่งของใบที่เขาแล้วก็ตรงนี้ก็ เฮาก็ต้องแซะร่องเพื่อเพื่อใส่ใส่รูนะครับพี่น้องเนี่ย ใส่รูแล้วก็มัดหัวนะครับมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ทั้งสองข้าง นะครับพี่น้องอาจบ่งามปานใดเด้อพี่น้องก็พอเบิ่งได้เนาะครับเนาะ เนี่ย เดี๋ยวสิไปลองลองแกงเบิ่งว่ามันสิดังหรือบ่ดังเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมอันนี้คือทำแล้วใหม่ๆเด้อครับพี่น้องคือขั้นมันอาจสิกองเอออ่อนจักหน่อยนะครับก็เลยต้องโกงขึ้นสูงนะครับพี่น้องนี่ครับหลังจากที่เราเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็มาใส่มันก็จะเป็นประมาณนี้ทั้งสองข้าง เดี๋ยวมาฟังเสียงเลยเด้อพี่น้องเสียงแบบ บ่ทันได้แต่งได้หยังเลยเด้ครับเพราะว่าเฮ็ดมาจากกัน เฮ็ดมาแล้วใหม่ๆเนาะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวฟังเสียง นะครับ อันนี้มันส่งสิขั้นอ่อนเพราะว่าก่อนหน้านี้นะเฮ็ดเป็นใบขาวใบขาวมันบ่ดัง มันแตกไหมครับใบมันแตก เดี๋ยวมาฟังเลยครับพี่น้อง เออเสียงได้ว่ากะกะพ่อได้พ่อได้อยู่ครับพี่น้อง นะครับรู้สึกว่าเพราะว่าใบมันนี่ ก่อนหน้านี้มันมีมันมี อาการพับ นะครับพี่น้องอาจจะต้องเอาไปล่นไฟหน่อยนึงไปล่นขอบมัน เพื่อให้ใบมัน มันบ่บิดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับหัวเสียดมานี่กะ ก็โอเคเลยพี่น้องเพราะว่าเสียงเมื่อกี้มันก็มีมีมี มีลูกเติดอยู่ครับผม น่าที่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นะครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวใบนี้เอาไฟล้นขอบหน่อยนึงแล้วก็เฮ็ดให้มันตึงเพราะว่าหมองนี้นี่ เห็นป่ะครับมันเป็นขอบพับด้วยพี่น้องต้องเฮ็ดให้มันตึงจังหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้อาการสะบัดมันมีอยู่นะครับผม เดี๋ยวเขาตึงไว้สักสองสามมือนี่มันอาจดี เริ่มตึงเสียงก็ดีดีขึ้นก็เก่าแล้วนะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ใส่วาล์วก็สิได้ฮู้กันว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับใบแรกก้อนหน้านี้นะก็เป็นสีเขียวกันทั้งสี่ล่ะครับพี่น้อง ใบดังดีครับพี่น้องนี่ใบเขียวนี่ลักษณะนี่นะครับเป็นอ่าใบไล่ๆจังหน่อย นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นใบมาจากกล้องกระดาษนี่แหละครับผมพอดีไปขอเพิ่นมา นี่ครับใบมันอาจจะมีขอต่อจังหน่อย เป็นขอพับไหมครับเป็นขอบมันห้องก็ต้องเฮ็ดให้มันตึงเอาไฟล่น นะครับเสียงก็อาจมีสะบัดหน่อยนึงเดี๋ยวแก้ไข แก้ไขนิดหน่อยก็โอเคแล้วครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ